วันนี้การเมืองเราเปลี่ยนกันไปเยอะนะครับมีการย้ายข้างสลับขั้ว ฝ่ายรัฐบาลบางส่วนเนี่ยไปเป็นฝ่ายค้อนก็ ส่งเรื่องอภิปรายด่วนมาเลย
เรียบเลียจุ่มเรียบเลีย จุ่มเรียบเลีย
โอ้ยมาโอ้ย
ดีครับดีครับโอ้
ไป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  ไปไป
ท่าน ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นะ นี่เสียใจยิ่งกว่าตัวจริงอีก
ไหว้สากราบนบท่านประธาน
เหมือนคนเก่าเลย
ฮัลโหล อังเคิลเหรอคะ
ท่านดีใจหรือว่าเสียใจ ผมว่ากระทรวงใหม่ของท่านมันเป็นกระทรวงเกรด A เลยนะ
7 8 9 10พูดทำไมเนี่ย
ผมพร้อมแล้วที่จะเป็นนายกครับ
ผมรักคุณ
บองสลันโอ
สภาทอล์ค สภาทอล์ค สภาทอล์ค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  สภาทอล์ค สภาทอล์ค สภาทอล์ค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  สภาทอล์ค
สนับสนุนโดยเครื่องกรองน้ำอควาเทคเพื่อสุขภาพที่ดีเพื่อคุณ คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพลน ทิปไลฟ์ทิพยประกันชีวิตหนึ่งในพันธมิตรของธนาคารออมสิน ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพร รางวัลเหรียญทองระดับโลก GS แบตเตอรี่แบตพลังอึด ปุ๋ยรุ่งอรุณดีดีดีกับทุกนาไร่ดีกับทุกคน
เชิญนั่งครับท่านสมาชิกสภาทอล์คทุกท่านครับ ได้เวลาเปิดประชุมนะครับ ก็ขอบคุณท่านสมาชิกทุกคนนะครับ วันนี้ บรรยากาศอาจจะเปลี่ยนแปลงกันไปเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่ามีการย้ายขั้วสลับข้างกันอยู่ พรรคบางพรรคก็ นะขอถอนตัว นะจากการเป็นรัฐบาล นะโดยเฉพาะพรรคภูมิใจใครเนี่ยนะ เราก็ยังไม่รู้ว่าใครภูมิใจบ้าง นะบางท่านก็นะไม่แน่ใจว่าขอออกมาเองหรือว่าถูกขับไสไล่ส่งนะเป็นรัฐบาลอยู่ดีๆก็จะมาเป็นฝ่ายค้อนนะวันนี้ที่นั่งในสภาก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับนะท่านที่เคยอยู่รัฐบาลก็อาจจะต้อง ไปอยู่ฝ่ายค้อนก็นั่งให้ถูกที่ด้วยนะครับ
ไม่ต้อง
ใครจะอยู่ตรงไหนก็ต้องไปให้ถูกที่นะครับ
เดี๋ยว
อะไร
ท่าน จะไปแล้วต้องเอาอุปกรณ์ไปอีกเหรอเนี่ย
อุปกรณ์ที่ไหนนี่มันข้าวหลาม
อะไรนะ
ข้าวหลาม
อ๋อข้าวหลาม โอ้มาสักคิดมากเลย
โอ้
นึกว่าเรียบเลียจุ่มเรียบเลีย
ไปไปไป ไปไปไป
ยินดีครับยินดีครับขออยู่ด้วยนะ โอ้โห
ลาก่อนเพื่อนที่รักลาก่อนเพื่อนที่รักลาก่อน ลาก่อน
ท่านรักษาการนายกรัฐมนตรี โอ้ท่านพนมครับ
เห็นภาพแล้วก็ใจหายนะท่านประธาน
ครับเคยอยู่ร่วมกันมานาน
ไม่สงสารตัวเองอะครับ คือสงสารฝั่งรัฐบาลมากเลย คือก่อนนี้ไม่เคยรู้เลยว่า กลุ่มที่ย้ายไปเนี่ยซกมกมากเลยนะครับ ดูจากถุงที่ใส่ของไอ้เราก็นึกว่าแบรนด์เนม พัดลมนี่รุ่นประมาณพม่าลืมทิ้งไว้ตอนตีกรุงศรีอยุธยาท่านประธาน
แล้วก็ท่านประธาน
ฮะ
อยากทราบอย่างเดียวครับไอ้รุ่นนี้เขารับจำนำไหมเนี่ย
นี่รุ่นเนี้ยอย่าหิ้วผ่านกรมศิลป์นะ
ทำไมครับ
เขายึดเป็นของโบราณเลยอ่ะ พัดลมนี่หมุนซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายมันยังงงอยู่เลยท่านประธาน
เดี๋ยวผมจะปั้นให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์
สงสารตัวเองเหลือเกินครับที่รับเอาไว้ตั้งนานนะท่านประธาน
เรียนท่านประธานครับผมรังสิมันเทียมพรรคประชาพร้อมชนครับ
มีอะไรครับ
เดี๋ยวขอรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรเอาลาออกไปก่อนครับ แต่ผมมีตั้งคำถามครับเพราะว่าผมสงสัยมากว่าอนุเทียมเนี่ยไม่เคยเป็นฝ่ายค้อนมาก่อนเลย ไม่เคยเป็นฝ่ายค้อนตรวจสอบรัฐบาลแบบนี้จะเป็นฝ่ายค้อนได้เหรอครับจะทำงานได้เหรอจะชินหรือไม่ท่าน
ทำได้แน่นอนครับ
ตรวจสอบได้นะท่าน
ได้แน่นอนเดี๋ยวค่อยดูผลงานผม
ตรวจสอบได้ครับพวกผมตรวจสอบได้หมดเลย หลังจากที่ไปอยู่รัฐบาลมาแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมองเล็งเห็นความดีของรัฐบาลนะครับ ทำความดีตั้งแต่ท่านอิงอุ้งมาเป็นนายก
เอา ยังไม่หมดอีกเหรอ
เอาไม่สักคนแล้วท่านประธาน
โอ้ นี่ให้ครูใหญ่หิ้วมาเองเลยอ่ะ
ท่านสมภาษจะขโมย
โอ้ ไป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 
จะขโมยผม
ไป เชิญท่านต่อเชิญ
กำลังจะพูดบอกว่าอยากระบายความในใจ หลังจากที่ออกมาจากรัฐบาลแล้วอยากจะบอกท่านนายกของเราเป็นคนดีนะครับนะฮะสร้างงานสร้างเงินสร้างปัญหาด้วย นะครับ อันนี้หยอกเล่น นะ ท่านเป็นคนดีครับทำงานนะเผชิญปัญหาที่ผ่านๆมาปัญหาทั้งหมดหายนะ
อะไรนะครับ
อะไรนะ
อะไรนะ
ปัญหาทั้งหมดหายนะ
หายนะ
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 หายนะหรือหายนะ
หายนะ
สะกดยังไงสะกดยังไง
หอหีบสระอายอยักษ์สระอะนอหนูสระอะ
หายนะ
หายนะ
ขอบคุณมากครับท่านประธาน
เดี๋ยวท่านประธานครับเดี๋ยวจัดคอร์สอบรมให้กับฝ่ายค้อนให้ครับผม
หลักสูตรฝ่ายค้อนโดยเฉพาะ
หลักสูตรฝ่ายค้อนฮะแต่ผมก็ยังพูดผิดเหมือนกันครับท่านประธาน
หวังว่าคงจะเข้ากันได้นะครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธาน
แล้ว นั่งกันถูกที่ถูกทางแล้วนะครับมาถึงเวลานี้ ท่าน นายกต้องขอแสดงความเสียใจกับท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับที่เราได้รับทราบข่าวร้ายว่าท่าน ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นะ สภาทอล์คเรา นี่เสียใจยิ่งกว่าตัวจริงอีกนะ ต้องขอแสดงความเสียใจมากเลยที่ ต้องเกิดเหตุการณ์นี้นะครับแล้วทำให้นายกต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่สภาทอล์คเรายินดีให้ท่านมานั่งเล่นได้นะครับ ถ้าเผื่อ ว่างๆเหงาๆนะครับก็มานั่งสภาทอล์คได้สภาทอล์คเราเป็นเวทีทอล์คของคนนอกสภาอยู่แล้ว นะฮะ ก็ท่านมีอะไรที่จะ กล่าวกับทางสภาทอล์คได้นะครับเรียนเชิญครับท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว
โอ้มีคำคมสำนวน
ถ้าที่บินไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร แค่บินไปให้ถึงฝันเท่านั้นพอ
โอ้โหเป็นคำคมเลยนะครับ
ฮัลโหล uncle เหรอคะ พ่อยังงอนอยู่เลย uncle วุ้นเส้นคือเรื่องเทปหลุดอะ คือลุงเอาเทปไปพันไว้กับสายไฟใช่ปะแล้วพ่อก็ไปสะดุดล้ม ใช่เกือบต้องเข้าโรงพยาบาลเลยค่ะแล้วบังเอิญแบบหมอบอกว่ามันเหลือแค่ชั้น14ก็เลยแบบไม่ไป โอ้ใช่ใช่หนูขอสั่งยำวุ้นเส้นสองถุง ส่งที่บ้านเหมือนเดิมเลยค่ะค่ะ เอาของหนูถุงหนึ่งของพ่อถุงหนึ่ง ขอบคุณค่ะ อ๋อต่อเลยค่ะท่านประธาน
โอ้ นี่คุยกับลุงวุ้นเส้นเหรอครับ
อ่ะค่ะ
อ๋อมีสั่งวุ้นเส้นด้วยเป็นยำวุ้นเส้น
ค่ะยำวุ้นเส้น
อ๋อระวังไรเดอร์จะมาส่งคนละยำนะครับ เปลี่ยนตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ท่านดีใจหรือว่าเสียใจ ผมว่ากระทรวงใหม่ของท่านมันเป็นกระทรวงเกรด A เลยนะ
เกรดเอ
ครับ
แต่
กระทรวงวัฒนธรรมนี่เขาถือว่าเป็นกระทรวงเกรด C
เกรดซี
ซึ่ง นายกมาควบแต่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นี่เป็นกระทรวงเกรด A แต่เดี๋ยวตอนปลายเทอมต้องรอตัดเกรดอีกทีหนึ่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านใหม่เนี่ย ท่านมีอะไรจะพูดกับพวกเราด้วยนะครับ
อ๋อท่านต้องพูดได้เหรอครับ ทำไมเมื่อก่อนผมนั่งเจ้ากระทรวงนี้โดนห้ามพูดตลอดเลยครับ
ขออนุญาตท่านประธานนะคะ ในฐานะที่มาสานต่อนะคะ ก็ต้อง ยอหัตถาไหว้สากราบนบท่านประธาน
เหมือนคนเก่าเลย สืบสานนโยบาย
สืบทอดวัฒนธรรม
ครับผม
ดิฉันอุงอิงแพเมืองการค่ะ นายกรัฐมนตรีอ๋อแป๊บหนึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมคนล่าสุดค่ะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เป็นรัฐมนตรีครั้งแรกนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านช่วยแนะนำที่กินอร่อยๆนะคะ เพราะว่าคงจะได้ทานอาหารอยู่หลายมื้อที่ เตรียมรีวิวเลยค่ะ
คิดเรื่องกินอย่างเดียวเลยเหรอครับ
ก็มันง่ายที่สุดเนี่ยคะ
ไม่มีนโยบายอะไรเกี่ยวกับกระทรวงบ้างเลยครับ
Coming soon ค่ะ
โอ้
ดูภูมิใจ
นโยบายจะมาเร็วๆนี้
ใช่ค่ะ ต้องรอติดตามค่ะ
ขอบคุณครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ขอบคุณค่ะ
มีอะไรครับคุณช่อครับ
อยากให้ท่านประธานนับองค์ค่ะ ว่าวันนี้องค์ครบหรือเปล่าค่ะมีใครออกไปแกว่งองค์ข้างนอกหรือเปล่าค่ะท่านประธาน
จะให้นับองค์ตอนนี้เลยเหรอครับ
ใช่
แล้วคนที่ไม่มีองค์นี่จะทำยังไงฮะ
องค์ประชุม องค์ประชุมค่ะท่านประธาน
อ๋อองค์ประชุมนะ
ใช่
คิดว่าองค์ลงนะ เอาท่านเหรียญมีอะไรครับ
ก็ กราบเรียนท่านประธานสภาครับเมื่อกี้ที่คุณช่อเทียมบอกให้นับองค์ประชุมใช่ไหมครับผม
องค์ประชุมค่ะ
ประธานครับ เช็คเลยก็ดีครับท่านประธานครับผมอยากให้เช็คครับว่าอยู่กันครบไหมครับเราจะได้ผ่านองค์ประชุมกันสักทีครับผม
อ้าวผมต้องนับด้วยเหรอครับ
ใจผมเดินไปเช็คทุกคนแล้วไงครับมันไกล
อ๋อ
คุณก็เช็คกับผมสองคนนับกันไปนับกันมา
ได้ครับ
จะได้รู้วิธีการนับยังไง แต่มีข้อแม้
ข้อแม้ยังไงครับ
นับกันสองคนแต่ห้ามพูดคำว่า10
ถ้าเกิดผมพูดคำว่า10
จะโดนทำโทษ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
เขาใจว่าไม่เจ็บใช่ไหมครับ
ไม่เจ็บครับท่านประธานครับ
เพราะว่าผมเจ็บแทนไปแล้ว
โอ้โห ขอบคุณครับท่านประธาน
อย่างผม1
ผม2 4 6 8 10
3 5 7 9พูดทำไม ห้ามพูด
ขอเปลี่ยนภาษาได้ไหมครับ
รู้มากอีก
นับเปลี่ยนภาษา
จะภาษาอะไร
เอาภาษาจีนครับ เจ๊กหนอซานะ
ได้ครับ
เจ๊ก
หนอ
ซา
สี่
โง
รัก
ชิก
โป้ย
เก้า
จับ
อ้าว จับเอาไม้มา
จับแปลว่าอะไร
แปลว่า10
พูดทำไมอะ ห้ามพูด
พูดไม่ได้เหรอ
พูดไม่ได้ครับ
ท่านเหยินครับ
อะไรอีกครับ
ขอเปลี่ยนภาษาอีกที
ภาษาอะไร อังกฤษเลยเหรอ
อังกฤษเลย
ขึ้นมา
วัน
เสาร์
ดูสภาทอล์ค
ช่องไทยรัฐทีวี
เอ๊ อะไรโอ้ย
ผมก็แสดงสปิริตครับผมไม่สามารถร่วมรัฐบาลนี้ได้หนังสือประกาศลาออกผมยื่นต่อท่านประธานสภาไปแล้วนะครับแต่แขนผมสั้นยื่นไม่ถึงนะครับ
สภาทอล์ค